สวัสดีครับพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เรามา ลุ้นไปด้วยกันครับเมื่อวานตอนเย็นมาดัก ด้วงครับเพิ่งซื้อด้วงมาใหม่ดักด้วงไว้สิบหลัง เรามาลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้ว่าจะหมานหรือเปล่าครับ มาชมกันเลยครับบรรยากาศตอนเช้าครับหมอกลงอากาศเย็นๆสบายครับ เรามาดูด้วยกันเลยครับ ข้าวก็กำลังเริ่มเหลืองหน่อยๆนะครับ ถึงแล้วครับหมายไว้นี่ขาวๆเอาถุงหมายไว้ เรามาดูด้วยกันครับว่าจะหมานไม่หมาน หลังแรกไม่หมานนะครับ หนูไม่เข้านะครับ ไปหลังต่อไปกันเลยครับ นะครับหลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่เข้านะครับ ดูหลังต่อไปกันเลยครับ จะหมานไหมเนาะ หลังที่สาม หลังที่สามก็ไม่ทำงานนะครับอากาศเย็นๆเนี่ย ดูหลังต่อไปเลยครับ ข้างๆก็เป็นป่ารกนะครับ ป่าหญ้าขนอ่อน หลังที่สี่ ไม่ทำงานนะครับ มีทางเดินตลอดแนวเลยนะครับ แต่ไม่เห็นรู เห็นเป็นทางก็เลยมาดักดักไว้ ครับ น้ำเริ่ม พอน้ำแห้งหมด ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ตกคักอยู่ก็ตายเหม็น มีจะหมานไหมหนอ อ๋อดีดครับแต่ไม่ได้ตัว เป็นเพราะอะไรหนอ โอ้โหรอยตีนยังใหญ่เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ รอยตีนยังก็แมว อืม อ๋อหลุดครับ รอยมันดึงหลุดแสดงว่าติดไม่เต็มคอนะครับ เห็นไหมครับ มีรอย ขี้ดินตีนหน้ามัน นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ ไม่รู้จะเข็ดหรือเปล่า ต้องมาซ้ำครับหมายนี้ นะครับ หลังนี้หลังที่ไหนหลังที่ห้าแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่มากเสียดายครับ ไปครับลุ้นกันต่อ นี่หลังที่หก ลั่นไหมครับ ไม่ลั่นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่ลั่น ไปต่อครับ มาดูวันนี้จะหมานไม่หมาน นี่หลังที่เจ็ด เนี่ยครับเห็นรู นี่ก็ทางออกอีกรูนึง ไม่รู้จะโดนตัวหรือเปล่าครับ โอ้โหดัก ทางออกรูสองด้านแล้วครับ ไม่ลั่นครับ ไปครับหลังต่อไป หลังนี้จะลั่นไหมเนาะ โอ้โหหลังนี้ก็ไม่ลั่นครับ ไปต่อครับ จะได้กินหนูหรือกินแห้วครับวันนี้ โอ้โห สงสัยจะได้กินแห้วนะครับวันนี้ หรืออาจเป็นที่ผมเลือกหมายไม่ดีก็ไม่รู้นะครับ แต่หนูมีตัวแน่ครับทุ่งนี้ยังไม่เคยมีใครมาดัก รอยตีนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ไปครับหลังสุดท้าย ครับบรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์เริ่มมา หมอกเริ่มหายแล้วครับ แต่ยอดข้าวยอดหญ้ายังเปียกอยู่ ไม่ทำงานนะครับ สรุปเลยครับวันนี้แห้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ